าย ว้ายทุกคนดูสิ ตัวอะไรอ่ะเห็นไหม โอ้ยสงสารน้องเนอะเอ้ยเดี๋ยวจะพึ่งลูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ออกให้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ขินออกไม่ขินออก เบิ้งเบิ้งอยู่ซื่อ อยู่ซื่อลูก เบิ้ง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  เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่ซื่อกัน อย่า ทุกคนดู ทุกคนดู ยืนซื่อลูกยืนซื่อ เฮ้ย สองตัวคุณนะอยู่เฉยๆลูก ทุกคนดู เฮ้ย คนดู โอ้ยขอโทษขอโทษ อยู่เฉยๆก่อน เบิ่งเบิ่งอยู่ซื่อๆก่อน มาจะเก็บเห็ด กะเลย มาเอาควายออก มันของ เบิ่งทุกคนห่วยสิได้ปะนี่ ใจเย็นลูก ห่วยบ่กล้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเด้อเอาไหมเอาไหมตั้งท่าไหม ใจเย็นๆนะลูก อ้ายออกแล้วหนึ่ง ทุกคนออกแล้วหนึ่ง ดูอีกตัวหนึ่ง นี่สองตัว เออรู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้วโอ้ยอ้ายอย่าอย่า อย่าเลียอย่าเลีย อย่าอย่าอย่าลูกอย่าอ้ายโบแมนพอมึง เลียบนว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ เมื่อยโอ้ยน่ากลัว โอ้ยออกแล้ว ดู ดูดิ ซาซาซาบัวเด้อทุกคนนี่ ดูดิ นี่ นี่ ดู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  โอ้ย สงสารมันเอาไปไหนต่อที่นี่นะ โยนลงน้ำกะสิอีหลอบเก่าแต่มันก็เป็นวัฏจักรของควายอะเนาะ ว้ายทุกคนไปละเด้อไปละเด้อกลัว บ๊ายบาย